สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการสอนใช้แอป Nexto นะคะ ในการทำใบเสร็จรับเงินนะคะ ทางฝั่งขายนะคะอันดับแรกไปที่ขีด3ขีดมุมซ้ายบนค่ะ เลื่อนลงมาหมวดขายนะคะ ไปที่ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดเพิ่มเอกสารนะคะ รูปบวกตรงกลางหรือมุมขวาบนนะคะ เลขที่เอกสารนะคะ ระบบจะรันมาให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนวันที่นะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ หน่วยเงินเป็นบาทนะคะ Invoice อ้างอิงนะคะ กดมุมขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รายการ Invoice นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วก็กดเลือกรายการค่ะ ก็จะขึ้นชื่อบริษัทนะคะ แล้วก็รายการค้าทั้งหมดของเรานะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ชำระเงินจะมีเป็นเงินสดเครดิตแล้วก็โอนนะคะ ในกรณีตัวอย่างเราจะใช้เป็นเงินสดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ รายการมัดเงินมัดจำนะคะ ถ้าหากว่าบริษัทของท่านมีนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แต่ในกรณีตัวอย่างของเราไม่มีนะคะ เราก็จะไม่ใส่นะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กดติ๊กถูกมุมขวาบนค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเราต้องการพรีวิวเอกสารก็กดค้างไปที่รายการค่ะ แล้วก็พรีวิวเอกสารค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างหน้าตาใบเสร็จรับเงินของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการสอนใช้แอป Nexto นะคะ ในการทำใบเสร็จรับเงินนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ